ไอแซ็ก “พิทบูล” ครูซต้องการกลับมาอีกครั้ง โดยล่าสุดนั้นไอแซ็ก “พิทบูล” ครูซอดีตแชมป์โลก WBA พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์กำลังจะกลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งกับทางอังเคล ฟิเอโร ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ในรายการของ พี บี ซี ถ่ายทอดสดผ่านทางพรามวิดีโอและ พี พี วี ดอท คอม โดยการชกจะมีขึ้นที่ T-Mobile Arena ในลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา ซึ่งจะมีคู่เอกเป็นการชกกันระหว่าง สอง นักมวยรุ่นไลท์เฮฟวีเวทที่ยังไม่เคยแพ้ใคร อย่างเดวิดเบนาบิเดส กับทางเดวิดโมเรลสำหรับทางไอแซ็ก “พิทบูล” ครูซเขาเป็นนักชกชาวเม็กซิกันในวัย ยี่สิบหก ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ ยี่สิบหก ครั้ง ชนะน็อก สิบแปด ครั้ง เขาแพ้ สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง ไฟต์ล่าสุดครูซเสียแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทของ WBA ให้กับทางโฮเซราโย บาเลนซูเอลาด้วยคะแนนอย่างไม่เป็นเอกฉันท์ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม และ หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสิบหก สอง เสียง เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม ที่ลอสแองเจลิส โดยทางครูซเขายอมรับในความพ่ายแพ้กับนักมวยถนัดซ้าย และมีรูปร่างสูงใหญ่ทำให้มีความยากลำบากในการหลบเลี่ยงการโจมตี ซึ่งเขาต้องใช้เทคนิคอย่างสูง ถึงจะสามารถเอาชนะนักมวยประเภทนี้ได้ ส่วนคู่ชกของเขา อังเคล ฟิเอโร นักมวยเพื่อนร่วมชาติในวัย ยี่สิบหก ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ ยี่สิบสอง ครั้ง ชนะน็อก สิบเจ็ด ครั้ง เขาแพ้ สอง ครั้งเสมอ สอง ครั้ง ไฟต์ล่าสุดเขาแพ้คะแนนมาจากการชก สิบ ยกด้วยกัน โดยทางชอนกิบบอน ผู้จัดการของพิทบูลครูซได้ออกมากล่าวว่า เขายอมรับความพ่ายแพ้ในไฟต์กับทางบาเลนซูเอลาโดยกิบบอนเขาได้กล่าวว่า ราโย เขาสามารถมีช่วงเวลาของเขา ผมจะไม่ทำผิดพลาดแบบนั้นอีก ผมจะพาครูซกลับมาหาแฟนๆของเขาอีกครั้ง ชอนกิบบอน ผู้จัดการของไอแซ็ก “พิทบูล” ครูซกล่าวนั่นเอง